โอเคครับ มาต่อกันครับ วิวสวยๆ บรรยากาศดีๆ เรามาเบิ่งกัน บรรยากาศสุดยอดเลยครับ ที่นี่เกาะสีชัง เวลาบ่ายโมง เฮ้ย ประมาณเที่ยงครึ่ง แดดแดดด้วยครับ นี่ สมัย
สมัยก็แค่กล่องไปใส่เพื่อนดิ
ไอ้ชัย เจ้าเบิ่งเอาเด้อไอ้ชัย นี่ข่อยซูมให้เจ้าคักอยู่เด้นี่ ไอ้ชัย เสี่ยชัย คลิปนี้ข่อยฝากให้เจ้าโดยเฉพาะเด้อ เดี๋ยวมื้อแลงข่อยสิแวะกลับมาใหม่ มันแดด ถ่ายรูปก่อน เวลาเที่ยงครึ่ง แล้วคลิปนี้เดี๋ยว โอเคครับ จะถ่ายรูปมาแล้ว เอาละ เอาละ เดี๋ยวเขาดีว่าผมโรคจิต <laughs> แค่นี้คนก็แนมเบิ่งหลายแล้ว คนหลายเลยครับ แน่ใจนะว่าถ่ายรูปจ้า <laughs> แน่ ต้องถ่ายวิดีโอด้วย มัน <laughs> สมองหลาย ซูม <laughs> พุ่นน่ะ เออ เอา เอียงหัวให้มึงดู เออ มันมีแผนเลย เห็นบ่ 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 มันบ่ได้โฟกัสรูปมันเด้อ เดี๋ยวผมซูมไปเบิ่งครับ เห็นบ่ จุดหมายของจ่าอยู่นี่ เห็นบ่ เดี๋ยวผมขอ มองชัดๆไปเลยวันซูมไงครับ <laughs> สู้เลย <laughs> ภูมิใหญ่ภูมิใหญ่ ยืนอยู่กลาง แดดร้อนครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ ฝากไว้ทำนี้ครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ช่องเขยหล่าเมืองศรีภูมิ Channel โอเคครับ ขอบคุณครับ